สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวย ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยด้วยนะคะ และสำหรับท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้า ฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่ 3 เอาไว้ได้เลยค่ะ เพราะว่าท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ ชาวราศีพฤษภท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะ ค่ะชาวราศีพฤษภทุกท่านคะในช่วงเดือนเมษายนปี 2567 นะคะ ท่านจะมีโชคลาภด้านใดบ้าง การงาน การเงิน เป็นยังไงบ้าง ติดขัดมีปัญหาไหม และมีเรื่องอะไรบ้างหรือไม่ที่ท่านนั้นจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ เรามาเริ่มที่การงานของท่านก่อนนะคะ เป็นอันดับแรก ในช่วงเดือนนี้การงานของชาวราศีพฤษภดีขึ้นค่ะ งานมีความคืบหน้าและสามารถคาดหวังได้ ท่านจะมีการจบจาก อีกอย่างเพื่อเริ่มต้นทำอีกอย่างนะคะ หลายสิ่งหลายอย่างก็จะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้น ท่านจะมีความรู้สึกว่าหายใจหายคอได้โล่งขึ้น ไม่ต้องมานั่งแบกรับภาระที่หนักอึ้งเหมือนช่วงเดือนที่ผ่านมา ปัญหาบางปัญหาก็จะได้รับการแก้ไข งานบางงานที่คาราคาซังในช่วงเดือนที่ผ่านมา ท่านก็จะทำสำเร็จในช่วงเดือนนี้ อะไรที่เคยยากๆในช่วงที่ผ่านมานะคะ จะง่ายขึ้น แก้ไขปัญหาเก่งด้วยนะคะ คนรอบข้างจะให้การช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริมและผลักดันค่ะ โอกาสใหม่ๆด้านการงานจะเข้ามา เป็นช่วงที่ท่านจะได้ทำงานใหม่หรือว่าโปรเจกต์ใหม่ๆ จะได้สัมผัสกับสิ่งแปลกใหม่ ซึ่งเป็นสิ่งที่ท่านไม่ถนัดและไม่คุ้นชิน และเป็นสิ่งที่ท่านยังไม่เคยได้สัมผัสมาก่อน หากท่านเป็นคนขยัน นะคะ ขนขวายไม่ชอบอยู่นิ่งๆ ไม่ชอบอยู่เฉยๆ ท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆ ในการทำงานหาเงินเพิ่ม และท่านมีดวงได้ทำงานพิเศษควบคู่กับงานประจำ จะได้เริ่มต้นทำในสิ่งที่ท่านตั้งใจอยากจะทำมานาน นับว่าเป็นช่วงเดือนที่ดีของชาวราศีพฤษภเลยทีเดียวค่ะ และที่สำคัญในช่วงเดือนนี้ ท่านจะมีโชคลาภและข่าวดีในด้านการงานเข้ามาด้วยนะคะ ข้อ นี้โดดเด่นมากๆ ปากให้โชคให้ลาภ มีข่าวดีจากการเจรจาต่อรองผลประโยชน์ และหากติดขัดมีปัญหาก็อย่านิ่งอย่าเงียบนะคะ ท่านนึกถึงใครให้เอ่ยปากขอความช่วยเหลือ จะสำเร็จค่ะ ที่สำคัญคนที่จะช่วยเหลือท่านในช่วงเดือนนี้นะคะ เขาก็จะมีกำลังในการช่วยเหลือท่าน ซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนจะสำเร็จนะคะ ปากให้โชคให้ลาภหากท่านตั้งใจที่จะพูดคุยเรื่องอะไรก็ตาม ให้ท่านรีบพูดคุยได้เลยนะคะ ไม่ต้องรอเห ไม่ต้องนั่งรอจังหวะและโอกาสค่ะ โอกาสทองมีมาไม่บ่อย ปากมีเสน่ห์พูดจาน่าเชื่อถือแบบนี้ ที่สำคัญพูดอะไรออกไปคนเขาก็คล้อยตาม ให้ท่านนั้นเร่งลงมือพูดคุยได้เลยนะคะ อย่ารอช้าสำหรับท่านใดนะคะที่ค้าขาย ทั้งที่มีหน้าร้านและไม่มีหน้าร้าน ท่านจะขายดีขึ้นยอดขายเพิ่มขึ้น ให้ท่านมองหาไอเดียใหม่ๆ มากระตุ้นยอดขายหรือว่าปรับเปลี่ยนการขายพลิกแพลงการขายได้ก็จะดี พยายามเพิ่มช่องทางการขายได้ยิ่งดี ช่วงนี้ท่านไหวพริบดีแก้ไขกับปัญหาได้เก่ง ท่านจะมีโชคลาภและข่าวดีจากการแก้ไขกับปัญหา มีข่าวดีจากการเดินทาง ท่านจะมีการเดินทางบ่อยขึ้น และหากท่านตั้งใจที่จะไปไหนก็ตาม สุดท้ายแล้วท่านก็จะได้ไปนะคะ ช่วงนี้จะมีใครบางคนเข้ามาให้โอกาส ขอให้ท่านรับเอาไว้พิจารณาอย่าเพิ่งปฏิเสธ มันอาจจะเป็นการเหนื่อยหน่อย เพราะว่าท่านจะต้องทำอะไรเพิ่มมากขึ้น แต่อย่าเพิ่งปฏิเสธ ท่านจะทำได้หรือไม่ได้ ท่านจะชอบหรือไม่ชอบ ให้ท่านรับเอาไว้พิจารณา คิดทบทวนดีแล้วค่อยปฏิเสธ ในภายหลังก็ยังไม่สายนะคะ รับเอาไว้ก่อนนะ ช่วงนี้งานของท่านยังคงยุ่งค่ะ แต่ว่าท่านจะรับมือกับงานต่างๆได้ แต่ว่ามีเรื่องอยากจะขอเตือนนิดนึงนะคะ ช่วงนี้ดวงการงานของท่านดีขึ้นและค่อนข้างโดดเด่น ที่สำคัญผู้หลักผู้ใหญ่เมตตา มีโอกาสได้ใกล้ชิดผู้หลักผู้ใหญ่มากกว่าคนในที่ทำงานนะคะ คนที่ไม่ชอบหน้าท่านเขาก็เริ่มที่จะอิจฉาตาร้อน เริ่มอยู่ไม่เป็นสุข ให้ท่านระมัดระวังศัตรู ในที่ทำงาน ระวังคนกลั่นแกล้งรังแก บางครั้งก็แกล้งดึงงานไม่ให้ความร่วมมือ และมีคนจ้อง เลขาเก้าอี้หาทางริบเครดิต มีใครบางคนแอบแทงข้างหลัง มีคนนินทาลับหลัง ฉะนั้นอย่าได้ประมาทศัตรูโดยเด็ดขาด และให้ท่านใจเย็นๆ อย่าหัวร้อน ให้คิดก่อนพูดเสมอ ได้ยินได้ฟังอะไรมาก็ไม่ต้องเก็บมาใส่ใจ มันอาจจะเป็นคำพูดที่บั่นทอนจิตใจท่านบ้าง แต่อย่าใส่ใจ นั่นก็เป็นเพราะว่าเขาอิจฉาท่านเท่านั้นเองค่ะ ห้ามปะทะคารมกับคนรอบข้างโดยเด็ดขาด เพราะว่ามันจะทำให้ท่านเสื่อมเสีย ที่สำคัญสิ่งดีๆที่ท่านควรจะได้ก็อาจจะหลุดลอยไปก็ได้ ข้อดีค่ะ ศัตรูจะแพ้ภัยตนเอง ไม่มีอะไรทำอะไรท่านได้ ไม่มีใครสามารถทำอะไรท่านได้เลย นอกจากท่านทำตัวเองนั่นก็คือใจร้อนวู่วามทะเลาะกับคนรอบข้าง ห้ามทำนะคะ ไม่ดีแน่นอนค่ะ มาที่การเงินของท่านกันบ้าง ช่วงนี้ท่านมีโชคลาภและข่าวดีๆด้านการเงินนะคะ หากที่ผ่านมาการเงินของท่านนั้นค่อนข้างที่จะติดขัดรายจ่ายมากกว่ารายรับ หมุนแล้วหมุนอีกก็ยังไม่ชนเดือน เดือนนี้การเงินของท่านจะดีขึ้น ท่านจะหายใจหายคอได้โล่งขึ้น ท่านมีดวงได้เงินพิเศษค่ะ บางท่าน นะคะ ก็จะมีรายรับมากกว่า1ช่องทาง และปากให้โชคให้ลาภท่านมีดวงได้เงินจากการเจรจาต่อรอง มีดวงได้เงินจากการแก้ไขปัญหาบางอย่างสำเร็จ ท่านใดที่ค้าขายขายของเก่งนะคะ สินค้าขายดี มีดวงได้ออเดอร์เพิ่ม มีลูกค้าหน้าใหม่ๆเข้ามาอุดหนุน สินค้าเพิ่มขึ้น ท่านใดที่ค้าขายผ่านโลกโซเชียลออนไลน์นะคะ ช่วงนี้พยายามไลฟ์สดบ่อยๆค่ะ เหมาะแก่การเพิ่มช่องทางการขายออกบูธ และสำหรับท่านใดที่ทำงานบริการทุกประเภท หรือว่ารับงานอิสระฟรีแลนซ์นะคะ รายรับเข้ามาดีกว่าช่วงที่ผ่านมาค่ะ ท่านจะมีข่าวดีจากการเดินทาง เงินบางอย่างไม่คิดว่าจะได้กลับได้ มีดวงได้เงินที่ท่านรอคอยด้วยนะคะ ไม่ว่าท่านจะรอคอยเงินจากส่วนใดอยู่ก็ตามค่ะ และมีดวงได้เงินที่ท่านคาดไม่ถึงว่าจะได้ และมีคนคอยช่วยเหลือ support หนุนหลังท่านด้านการเงิน เป็นช่วงที่ท่านจะได้สิ่งของนะคะ ช่วงนี้มีคนนึกถึงจะมีคนซื้อนั่นซื้อนี่มาฝาก อิ่มจังตังอยู่ครบ หรือหากท่านตั้งใจที่จะซื้ออะไรก็ตาม ท่านก็จะได้ซื้อ จะมีเรื่องที่ท่านคาดไม่ถึงเรื่องของการเงินค่ะ หากเงินกำลังจะขาดมือ ก็มักจะมีเหตุการณ์ที่ท่านได้เงินจากบางสิ่งบางอย่าง บางท่านนะคะ มีภาระหนี้สินเพิ่มขึ้นด้วย กู้ยืมสำเร็จ และที่สำคัญหากท่านพื้นฐานดวงดีๆ ท่านก็มีโอกาสได้เงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะ หากท่านกำลัง วิตกกังวลเรื่อง หนี้สินบอกเลยว่าท่านจะมีกำลังในการผ่อนชำระหนี้สินแน่นอน บริหารจัดการด้านการเงินได้ดีหมุนเงินได้คล่องขึ้นแน่นอนค่ะ ถึงท่านจะมี ถึงแม้ว่าบางท่านนะคะ จะมีแค่เงินประจำเพียงอย่างเดียว ไม่มีเงินพิเศษใดๆเข้ามาเลย ท่านก็จะไม่มีคำว่าเงินขาดมือแน่นอนในช่วงเดือนเมษายนนี้ค่ะ เพราะว่าดวงของท่านนั้นบอกเลยว่าไม่ธรรมดาที่สำคัญสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง เมื่อใดก็ตามที่ท่านกำลังจะแย่กลับมีทางแก้ทางออก คนที่เคยช่วยเหลือท่านก็จะเป็นที่พึ่งให้กับท่านได้ดี และที่สำคัญข้อนี้ชัดเจนจริงๆค่ะ ท่านมีดวงจะได้เงินจากการกู้ยืมนะคะ ฟังรายรับของท่านไปแล้วทีนี้ก็มาฟังรายจ่ายของชาวราศีพฤษภกันบ้าง ช่วงนี้ค่าใช้จ่ายของท่านจะเป็นรายจ่ายจุกจิกนะคะ ท่านจะหมดเงินไปกับบ้านและการเดินทางเพิ่มขึ้น มีดวงได้ของชิ้นใหม่เข้ามาในบ้าน ซึ่งทดแทนของเก่าที่แตกหักชำรุดพังเสียหาย หมดเงินไปกับการพบปะผู้คนออกงานสังคม และจะมีรายจ่ายที่ท่านคาดไม่ถึงเข้ามาด้วย ไม่คิดว่าจะได้จ่ายกลับได้จ่ายนะคะ และห้ามให้ใครกู้ยืมเงินนะ ในช่วงเดือนเมษายนนี้ เพราะท่านมีดวงถูกหลอกถูกโกง มีคนจ้องเอารัดเอาเปรียบท่านด้านการเงิน เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้นะคะ แต่ว่าอย่าเสี่ยงเยอะ อย่าหวังรวยจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง เพราะยังไม่ใช่ชาวราศีพฤษภนั่นเองค่ะ ขอให้ท่านมีสติในการใช้จ่ายให้มากๆ เพราะว่ารายจ่ายของท่านจะเข้ามาอย่างต่อเนื่อง จะซื้ออะไรก็ตามให้ท่านเลือกดูร้านค้าที่น่าเชื่อถือ อย่าเห็นแก่ของถูกมากเกิน ไประวังถูกหลอกถูกโกงนะคะ มาที่การทำบุญของท่านกันบ้างค่ะ ช่วงนี้หากท่านมีโอกาสได้ทำบุญ แนะนำให้ท่านทำบุญที่เกี่ยวกับการช่วยเหลือนะคะ เช่น ช่วยเหลือคนที่ลำบากตกทุกข์ได้ยากไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ ช่วยเหลือสัตว์เลี้ยงที่เจ็บป่วยและไม่มีคนดูแลค่ะ ข้าขออวยพรให้ชาวราศีพฤษภทุกท่าน เงินไหลนองทองไหลมานะคะกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตาม ขอให้ทุกท่านเงินไหลนองทองไหลมา หากแม้คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้ สมดังใจมุ่งมา่ปรารถนา เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ